จบพอไม่จบก็คือไม่ได้จ่ายได้กันสักบาทหนึ่งนี่ไม่ได้จ่ายได้นี่
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งวิธีการนี้แค่ปัญหาหรือถึงมันนั้นเข้าใจว่าเงินติดตังอยู่มันไปเคลียร์เขาแล้วแต่ว่าคือไม่ได้เคลียร์เลย
อืม อ๋อ ซึ่งก็คือ
ซึ่งทำเพื่อทีนี้
ก็คือเหมือนกับว่าเจ้าตังเพื่อผีล่วงเจ้าตังไปเกี่ยวกับ มันนั่นเลยมาไอ้หนองล่วงมันนี่ให้ตังไปเกี่ยวกับไปจูนแบบนั้นเลย
ไม่ไม่ไม่จ่ายคือไม่จ่ายว่าเคลียร์ไม่ ไม่ใช่เคลียร์ คือจะเคลียร์กับหนักข้าวไม่ได้ละบูไหวเลยไกลปันซื้อปันนั้นนี่คือไม่คือคือคืออาจจะเคลียร์ให้มันจบคือว่าเพื่อว่าเราประวิงเวลาได้ตอนนั้นเล็กๆเลยเนาะ
อ้าว แล้วถึงมันบอกว่ามันโอนตังแล้วนี่มันบอกว่ามันโอนตังแล้วตกลงมันมันโอนอยู่ในบัญชีเคยตอนนี้
แต่ไม่ได้เคลียร์สักบาทที ต่างกันคืออยู่ที่คือไม่ถึงว่าต่างเคลียร์ทุกอย่างกันคืออยู่ที่เรานี่เข้าใจไหม
อ๋ออยู่ที่ แล้วถึงไกลไปจะเนอพี่ล่วงว่างเอาวะก็ตัง
มาไม่มาไม่ไม่ไกลไม่ไกลยุ่งได้นี่คือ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 มันนั้นตั้งใจไว้เคลียร์แต่ไม่ได้เคลียร์ได้กับใครนี้
อ๋ออ๋อแสดงว่าอยู่ที่
มันบอก
สามเซน
ไม่จ่ายคือมันเอามามันไม่ได้โอนและมันเอาเงินมาให้เรานี่
อ๋ออ๋อเป็นเป็นเป็นเงินจอดแบบนั้นเนอะ
ไอ้เคลียร์แต่ไม่ได้เคลียร์เลยนี่ไม่ได้เคลียร์ได้ไม่ได้แต่ว่าเล็กเดียวก็คือโทษโทษแทนกันตัวเขาก็โต้กันมาแล้วว่ามันไปเล่นเฉยประเด็นแบบนั้นนั้น
อ๋อ เอา
ซึ่งมันไม่ทันได้ตามเราไว้เรียบร้อยดีเข้าใจไหมล่ะ
อ๋อ เออมันเสียหายเลยกันแบบนี้ว่าได้ย่อมเนอะมันเสียหายแบบนั้นนะเข้าเสียจือแม่
มันไม่ตามไม่จบก่อนนี่มันไม่ได้ตามไม่เต็ดนี่ต่อมานี่แรงงั้น
อ๋อ
มันไม่ได้ตามก่อนถึงประเด็นแบบนี้ไปเล่นแต่ก้อยไปเล่นแต่เรื่องนู้นแต่ไปเล่นลามมาเรื่องนี้คือไปก้าประเด็นในก็ดีเข้าใจไหมล่ะ
อ๋อ
ตามมานี่ก็ตอบเลย
เออ อืมอ๋อแต่
อืม
อ๋อที่แต่ว่าที่มีร่วงมาเล่นคนเดียวก็คือ ที่ว่าไปเล่นจุดตัวนะที่เล่นตรงตัวถูกไหม
เราไปเล่นหลักฐานว่าตำเพื่อก้าวนี้มันหยุดได้
อ๋อ
แก้ปัญหากันเลยที่แต่ว่าเดี๋ยวตะกาตัวมันทึกอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันหลุดตัวอยู่
อ๋อ
แต่ว่าช่วงนี้ในก้ามันเงียบ
อืม อืม
นั้น แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าก็เอาเงินเราไป เพียงแค่ไปเจรจาเพื่อที่จะเคลียร์
อ๋อ อ๋อโอเคย่ำเลยแบบนี้เนี่ยย่ำเลยเจ้าจือกันแม่
ซึ่งตำเพื่อทีนี้
ไปนั้น อ๋อ
ตั้งออกตำเพื่อ
ก็ตรงนั้นมันเล่นไอ้ชัดเลยว่ามันปัดปลื้ออันนี้มันย่ำเม็ดกับแบบนั้น
เออตายเลยมันไม่ตามก่อนจริงๆไหมแต่มันนี่ปวด
เออจ้าจ้าโอเคโอเคตามนั้นก็ไปร่วมกันนั้น
ไม่ถึงเราอีแกปัญหาหรือต่างแก
ไม่รู้อีเกปัญหาปลื้อเลยกับกันมันเล่นไปปนั้นแล้ว
มันเรียกว่าพื้นเดียว
มันเล่นว่าเกียร์ตังนะเก้าสามเส้น
แต่มันไม่ออกเจอ
มันไม่มันน่ายีบอกจือกันบ้างไงลั่ง ลั่ง ลั่งไม่อะนะลั่งไม่แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันออกจือเคย ซึ่งผมกับนั่นนะจับจุดได้ที่รู้ว่าไปเล่นกับไปเล่นกับอะไร
กระทุกฉันไปเร่งจริง
เออ
ฉันไปจริงฉันไปเร่งจริงเข้าใจไหมแต่ฉันเห็นแล้วว่า เออทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้
เออโอเค
เข้าใจไหม
โอเค เออ
ก็เป็นไปไม่ได้ก็คือหมายถึงว่า ไม่ให้มันจบแต่เข้าใจไหม
แต่ แต่ว่าแต่ว่าทางก่อนนี้คืออยู่ที่ไปล่วงถูกไหม
ในตังก็ไม่ได้ใจเลยแต่แต่ใจตีนู้ไปตามเส้นนี่
โอ้โอเคโอเค
คือใจไปแล้วไอ้นู่นใจจริง
อืม
จริงใจจริงอ่าแต่เนี่ยไม่ได้จ่ายกับเงินกันคือ
อ๋อ อืมเออยำเลยวันนั้นโอเคโอเค